สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของฟังก์ชัน exponential นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน logarithmic นะครับ ฟังก์ชัน exponential เป็นอย่างไรนะ ฟังก์ชัน exponential ก็คือเป็นฟังก์ชันที่มี a ยกกำลัง n นะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชัน x อ่า exponential นะ exponential นะครับอ่าอย่างนี้เรียกว่า exponential นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันนะฟังก์ชันนะครับ ผมเขียนด้วย fn นะแปลว่าฟังก์ชันนะครับ ส่วนนะครับถ้าเป็นฟังก์ชัน logarithmic ก็คือจะเขียนเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะ log นะครับ ส่วนนี้เป็นเลขฐาน เช่นฐานไม่ใช่ฐานหนึ่งนะครับ โทษที ฐานห้าเนี่ยสมมติว่า สอง ฐาน ห้า อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เรียกว่าฟังก์ชัน logarithmic นะครับ log นะครับ a นะครับ r i t h นะครับ แล้วก็ m i c นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน logarithmic นะครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันได้ก็คืออเราก็เคยเรียนมาแล้วนะครับ ก็คือเราจะต้องให้นะครับ กราฟเนี่ย พอลากขนานแกน y ปุ๊บนะครับ เส้นที่ลากขนานแกน y เนี่ยนะครับ จะต้องตัดกราฟที่จุดจุดเดียวเท่านั้นนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ ก็จะตัดตรงนี้นะครับ หรือผมลากตรงนี้นะครับ ก็ต้องตัดตรงนี้นะครับ ก็คือต้องตัดจุดเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราลากเนี่ยตัด สอง จุดณค่า x เดียวกันตรงนี้เนี่ยตัด สอง จุดนี่ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ถือว่าไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะนั้นจะเป็นฟังก์ชัน log นะครับ หรือจะเป็นฟังก์ชัน exponential ก็ดีนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามกฎนี้นะครับ กฎของฟังก์ชันก็คืออที่นิยามไว้นะครับเดี๋ยวนิยามเรื่องฟังก์ชันค่อยไปเล่าอีกทีนึง แต่ว่าให้เรารู้ไว้ว่าถ้าลากเส้นตรงขนานแกน y เมื่อไหร่ตัดกราฟที่จุดจุดเดียวนะ อย่างนั้นถือว่าเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าไม่ตัดที่จุดแต่แต่ถ้าตัดหลายจุดนะฮะถือว่าไม่เป็นฟังก์ชัน โอเคไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของเลขฐานนะครับ เราจะเริ่มที่ฟังก์ชัน exponential ก่อนนะ exponential ก็คือมี a ยกกำลัง n นะครับ เจ้าตัว a เนี่ยนะครับ ตัว a ข้างล่างเนี่ยเราเปลี่ยนสีนิดนึงอ่าเจ้า a ข้างล่างเนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเลขฐานนะเลขฐานนะเลขฐานนะครับหรือภาษาอังกฤษนะฮะเขาเรียกว่า base นะ base หรือเลขฐานนะ base หรือเลขฐานนะครับ ส่วนถ้าเป็น n นะครับ n เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าเลขชี้กำลังนะเลขชี้ กำลังนะเลขชี้กำลังนะครับ เป็นเลขชี้กำลังก็เขาเรียกว่า exponent นะ exponent ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า exponent คือเป็นที่มาของชื่อฟังก์ชันไง exponential นะ exponent นะเราเรียนเราก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ exponent คือเลขชี้กำลังนะเพราะฉะนั้นเวลาคุยกับฝรั่งก็บอกว่า exponent เท่านั้นเท่านี้นะครับเขาก็จะรู้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นห้า ยกกำลังสองนะเลขห้านี่เรียกว่าเลขฐานนะห้านะครับก็คือเลขฐานนะครับส่วนสองเนี่ยนะครับก็คือเลขชี้กำลังหรือ exponent นะครับเพราะฉะนั้นค่านะครับห้ากำลังสองออกมาก็คือได้เท่าไหร่ครับห้าคูณกันสองครั้งก็คือยี่สิบห้านะครับในความหมายก็คือเอาห้าคูณกันสองครั้งนะห้าคูณห้าตัวมันเองนะครับเราก็จะเขียนเป็นนี้สัญลักษณ์ของฟังก์ชัน exponential ก็คือห้ายกกำลังสองนะครับห้ายกกำลังสองแบบนี้นะครับความหมายก็คือเอาห้าคูณห้านะครับก็จะได้ค่ายี่สิบห้านะครับทีนี้เราลองมาทำนะครับตัวเลขอื่นๆดูบ้างนะครับเช่นห้ายกกำลังสี่นะครับอันนี้ก็จะได้เท่ากับห้าคูณกันสี่ครั้งใช่ไหมครับห้าคูณห้านะครับคูณห้าแล้วก็คูณกับห้านะครับถ้าคิดในใจเร็วๆนะครับเลขเยอะอย่างนี้นะครับเราคิดในใจได้ไหมก็คือยี่สิบห้านะครับจับเป็นคู่ๆนะเอาห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าเอาห้าคูณอีกห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ฮะคิดในใจปึ๊บปึ๊บออกมาหกร้อยยี่สิบห้านะครับ <laughs> อันนี้คิดในใจเร็วมากนะครับหกร้อยยี่สิบห้าอ่านะครับอันนี้ก็คือบางครั้งเนี่ยการคิดเลขหกร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเราคิดแล้วเราปวดหัวนะครับเพราะมันเยอะนะครับเราก็จะทอนมันลงมาเป็นเลขยกกำลังนะครับมันจะได้คิดง่ายๆหน่อยนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะมีกฎในการบวกในการลบในการคูณในการหารเลขเลขยกกำลังนะซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจเลยนะครับเรียนถึงขั้นไหนก็แล้วแต่หนีฟังก์ชันนี้ไม่พ้นนะครับทีนี้มันจะมีกฎเกณฑ์เยอะมากแล้วก็ข้อควรระวังเยอะมากในฟังก์ชัน exponential แล้วก็ฟังก์ชัน log นะครับซึ่งเดี๋ยวได้เราจะได้มาเรียนรู้ในหัวข้อต่อไปนะครับ